สวัสดีครับน้องๆ พี่เคนออดีมานะครับ วันนี้พบกับ trick ดีๆ กับ O-NET เคมีนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับในการเตรียมตัวสอบ O-NET โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเช่นฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ น้องๆถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายนี้จะเตรียมตัวอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ พี่ก็มีเทคนิคแล้วก็ตัวอย่างข้อสอบมาฝากกันนะครับ ถ้าเรามาดูแนวโน้มสถิติการออกข้อสอบย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2550 นะครับ น้องจะเห็นแนวโน้มนะครับว่าข้อสอบนะครับมีการเน้นบางบทมากกว่าบางบทนะครับ ถ้าพิจารณาจากสถิติที่พี่เอามาให้น้องๆแล้ว น้องๆจะเห็นได้ว่าแนวข้อสอบนะครับได้โฟกัสในส่วนของ 3 บทครับผม ก็คือในส่วนของสารชีวโมเลกุล ปิโตรเลียม และก็อะตอมนะครับ น้ำหนักของ 3 บทนี้รวมกันเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักมากกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับข้อแนะนำข้อแรกที่พี่นำมาฝากในวันนี้ก็คือ ถ้าเกิดเวลาในการเตรียมตัวสอบน้อย น้องพยายามโฟกัสที่ 3 บทนี้ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สารชีวโมเลกุลนะครับปิโตรเลียม แล้วก็อะตอมนะครับ ในรายละเอียดของการเตรียมตัวของ 3 บทนี้นะครับน้องๆจะต้องโฟกัสและก็ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ เพราะ 3 บทนี้นะครับจะช่วยให้น้องสามารถเก็บคะแนนได้อย่างง่ายๆเรามาดูพร้อมกันทีละบทเลยนะครับ ในส่วนแรกครับผมสารชีวโมเลกุลนะครับ ในส่วนของสารชีวโมเลกุลนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่ซ้อนกันระหว่างเคมีกับชีวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยนะครับ ถ้าน้องเตรียมบทนี้ไปเคมีก็ทำได้ชีวะก็ทำได้นะครับ ในส่วนของสารชีวโมเลกุลจะประกอบด้วย 4 หัวข้อหลักๆนะครับที่ข้อสอบจะออกบ่อยๆ ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตจะว่าด้วยน้ำตาลทั้งหลายครับ น้ำตาลโมเลกุลเดียว น้ำตาลโมเลกุลคู่ น้ำตาลโมเลกุลใหญ่นะครับ น้องจะต้องสามารถแยกแยะได้ครับว่าน้ำตาลแต่ละประเภทนั้นคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นกลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนี้เป็นต้นนะครับ หรือเซลลูโลสเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาครับผมก็คือ โปรตีนครับ ปกติแล้วนะครับแนวข้อสอบโปรตีนนะครับที่จะข้อสอบจะเอามาออกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาพันธะเปปไทด์นะครับ ตรงนี้น้องสามารถกลับไปทบทวนได้ว่าพันธะเปปไทด์เนี่ยคืออะไร แล้วก็แนวโน้มของการออกข้อสอบเป็นอย่างไรนะครับ ถัดมาคือเรื่องของไขมันครับผม ไขมันตรงนี้นะครับข้อสอบแค่ออกขึ้นมาว่า สารตั้งต้นในการเตรียมไขมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อสอบไม่ได้ออกลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ แต่แนวโน้มข้อสอบที่สำคัญที่ออกร่วมกันทั้งวิชาชีวะ และก็วิชาเคมีก็คือในเรื่องของกรดนิวคลีอิกครับผม พวกเรารู้จักกรดนิวคลีอิกกันแล้วใช่ไหมครับว่ากรดนิวคลีอิกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นสารพันธุกรรมใช่ไหมครับนะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ DNA และก็ RNA นะครับพวกเราลองกลับไปทบทวนให้ดีนะครับว่า DNA และ RNA มีข้อแตกต่างกันอย่างไร เพราะจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ข้อสอบแปะหลายปีซ้อนๆกันนะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดน้องมีความเข้าใจในเรื่องของกรดนิวคลีอิกแล้ว การทำชีวะก็จะช่วยไปด้วยในตัวนะครับ ถัดมาครับก็คือในส่วนของบทที่ 2 ที่ข้อสอบออกเยอะก็คือเรื่องของปิโตรเลียมนะครับปิโตรเลียมเนี่ยนะครับหนังสือบางเล่มจะใช้คำว่าเชื้อเพลิงและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับในเรื่องของปิโตรเลียมตัวนี้นะครับจะโฟกัสในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงครับผมโดยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่ข้อสอบชอบออกก็คือ1นะครับไฮโดรคาร์บอนครับผมไฮโดรคาร์บอนข้อสอบจะออกถามพวกความรู้ทั่วๆไปของไฮโดรคาร์บอนยกตัวอย่างเช่นไฮโดรคาร์บอนเนี่ยละลายน้ำได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดมาครับอันนี้เป็นหัวข้อที่ออกข้อสอบบ่อยมากคือเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงครับน้ำมันเชื้อเพลิงที่น้องรู้จักก็จะเป็นพวกอะไรครับน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับข้อสอบ O-NET เนี่ยมีการเอาข่าวหรือเอาน้ำมันเชื้อเพลิงสมัยใหม่เข้ามาเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นมีการพูดถึงน้ำมัน E20 หรือว่าน้ำมัน B5 ต่างๆน้องจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจว่า E20 เนี่ยไอ E เนี่ยหมายความว่าอย่างไรหรือน้ำมัน B5 เนี่ยเกิดจากการผสมกันของอะไรนะครับแน่นอนว่าน้ำมันแก๊สโซฮอลเนี่ยเป็น แนวโน้มข้อสอบที่ออกเรื่อยๆอยู่แล้วนะแต่หลังๆเนี่ยครับข้อสอบเริ่มไปแตะน้ำมันที่มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นเช่นอย่างที่พี่ว่าครับคือ E20 กับ B5 พยายามกลับไปทบทวนให้ดีๆว่าคืออะไรนะครับอีกอันนึงครับที่ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ข้อสอบออกบ่อยก็คือเรื่องของการ หาค่าเลขออกเทนหรือว่าเลขซีเทนใช่ไหมครับพวกเราทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเลขออกเทนใช้ในการบอกคุณภาพของน้ำมันเบนซินครับลองไปทบทวนดูนะครับว่าความหมายของมันเนี่ยคืออะไรนะครับในลักษณะเดียวกันกับเลขซีเทนครับผมเลขซีเทนใช้ในการบอกคุณภาพของน้ำมันดีเซลนะครับตรงนี้เราลองกลับไปทบทวนดูว่าวิธีการดูเลขออกเทนเป็นยังไงวิธีการดูเลขซีเทนเป็นอย่างไรเพราะจุดนี้เป็นจุดที่ข้อสอบออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ถัดมาคือเรื่องโพลิเมอร์และพลาสติกครับผมหัวข้อนี้นะครับออกค่อนข้างที่จะถี่เหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะโพลิเมอร์และพลาสติกนะครับข้อสอบจะออกในเรื่องของการประยุกต์ใช้งานนะครับข้อสอบหลายปีของ O-NET นะครับจะชอบถามในลักษณะของความรู้รอบตัวครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาถามว่าพลาสติกชนิดใดที่เอามาทำกล่องโฟมครับผมอย่างเงี้ยนะครับน้องรู้หรือเปล่าว่าคือโพลีสไตรีนนี่เป็นต้นนะครับหรือพลาสติกชนิดใดใช้ในการทำถุงร้อนครับผมถุงที่ไว้ใส่อาหารนี่เป็นต้นน้องรู้หรือเปล่าว่ามันคือโพลีเอทิลีนนะครับพยายามที่จะกลับไปทบทวนเรื่องของการประยุกต์ใช้งานของพลาสติกให้ดีๆครับผมนะครับเพราะบางปีถามว่าเก้าอี้พลาสติกเนี่ยทำจากโพลิเมอร์ชนิดใดอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ากาวทำจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ชนิดใดตรงนี้กลับไปทวนให้แม่นๆนะครับพูดง่ายๆก็คือในบทนี้นะพยายามโฟกัสที่2ส่วนนี้ครับก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็เรื่องของพลาสติกแล้วก็โพลิเมอร์นะครับเพราะเป็นจุดที่ข้อสอบออกบ่อยครับผม ถัดมานะครับเรามาดูหัวข้อที่3ครับผมที่ข้อสอบหัวเรื่องที่3ที่ข้อสอบออกบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของอะตอมครับผมในเรื่องของอะตอมนี้นะครับมันจะคาบเกี่ยวกันระหว่างอะตอมที่น้องเรียนในสายวิทย์กับอะตอมที่น้องเรียนใน O-NET นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในอดีตนะครับประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับข้อสอบเรื่องอะตอมเนี่ยออกแต่พื้นฐานครับผมออกแต่พื้นฐานหมายความว่าข้อสอบออกในเรื่องของการคำนวณสัญลักษณ์นิวเคลียร์พวกเราพอจำสัญลักษณ์นิวเคลียร์กันได้นะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยก็คือ อะไรครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม X A Z อย่างนี้ถูกต้องไหมครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์จำกันได้ไหมครับว่าตัวบนกับตัวล่างอันไหนเรียกว่าเลขอะตอมครับตัวล่างถูกไหมเลขตัวล่างเรียกว่าเลขอะตอมเลขอะตอมแสดงจำนวนของอะไรครับโปรตอน ถูกต้องไหมครับอันนี้ในฟิสิกส์ก็เรียนเหมือนกันถูกไหมในขณะที่เลขตัวบนเราเรียกว่าเลขมวลถูกต้องไหมครับเลขมวลจะแสดงจำนวนของโปรตอนรวมกับนิวตรอนถูกไหมครับไอลักษณะการทำแนวโน้มข้อสอบนะครับในการหาจำนวนโปรตอนนิวตรอนจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยอันนี้พวกเราจะต้องทำให้ได้เลยเพราะเป็นจุดที่ข้อสอบจะแตะเรื่อยๆนะครับหลายคนถามพี่ว่าแล้วอิเล็กตรอนล่ะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเท่ากับโปรตอนถูกต้องไหมครับโปรตอนกับอิเล็กตรอนโดยปกติแล้วจะเท่ากันแต่ถ้าเกิดมันมีสภาวะที่ไม่เป็นกลางหมายความว่าอะไรครับอะตอมของน้องมีประจุบวกหรือประจุลบตรงนี้เนี่ยอิเล็กตรอนอาจจะมีการเลยครับรับหรือจ่ายได้เพราะฉะนั้นเวลาที่อะไรครับเวลาที่ประจุตรงนี้เกิดขึ้นมาที่โครงสร้างอิเล็กตรอนจะต้องมีการกระเทือนถูกต้องไหมครับลองกลับไปทบทวนเรื่องนี้ดีๆนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้อสอบออกทุกๆปีนะครับทุกๆปีแล้วก็ออกแบบไม่ได้ยากซะด้วยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับถ้าน้องเก็บตรงนี้ได้จะช่วยได้มาก ถัดมาเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยถัดมานะครับก็คือเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนครับผมนะหัวข้อนี้ถ้าเกิดน้องยังทำไม่ได้กลับไปทวนให้แม่นๆเลยนะครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็คืออะไรครับนะน้องทราบว่าอะตอมเนี่ยมันจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางถูกต้องไหมครับและอะไรครับอิเล็กตรอนจะมีลักษณะการจัดวางตัวเป็นชั้นๆที่เราเรียนกันมาในคอร์สถูกต้องไหมครับนะการจัดเรียงตัวเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยน้องต้องสามารถจัดจำนวนลงไปได้ถูกต้องไหมครับอันนี้ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งดีไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพี่มีโซเดียมครับผมโซเดียมมีทั้งหมด 11 อิเล็กตรอน 11 โปรตอน อย่างนี้ลองจัดดีครับ จัดได้ไหมเป็นอะไรครับจำได้ไหม2 อะไรครับ 8 แล้วก็ 1 ถูกต้องครับ หมายถึงว่าชั้นในสุดเป็น 2 ชั้นถัดมามีกี่ตัวครับ 8 และชั้นสุดท้ายเป็น 1 พวกเราจำกันได้ใช่ไหมครับว่าชั้นนอกสุดเรียกว่าอะไรครับเวเลนซ์อิเล็กตรอนถูกต้องไหมครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกหมู่ในตารางธาตุ พยายามกลับไปทบทวนดีๆนะครับ ถัดมาครับผมในเรื่องนี้หัวข้อสุดท้ายคือเรื่องของแบบจำลองอะตอมครับผม ในเรื่องของแบบจำลองอะตอมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้องย้อนกลับไปดูข้อสอบเก่าๆ ข้อสอบเก่าๆไม่เคยออกเรื่องนี้เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เรียนใน O-NET ครับผม แต่เรียนในเคมีที่สายวิทย์เรียนกันครับผม แต่หลังๆเนี่ยข้อสอบมีการแตะลงมาตรงนี้มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีปีหนึ่งครับข้อสอบถามเรื่องแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่พี่ดูแนวโน้มแล้วนะครับน้องลองกลับลองไปเพิ่มเติมทบทวนตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าข้อสอบออกเนี่ยเราจะได้ไม่เสียคะแนนนะครับผม สรุปนะครับก็คือว่าแนวโน้มของการ อ่านหนังสือสำหรับเคมี O-NET นะครับเพื่อการสอบให้ได้ประสิทธิภาพนะครับโฟกัสที่ 3 เรื่องครับคือสารชีวโมเลกุลนะครับทวนเนื้อหาตามที่พี่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้เนาะถัดมาคือปิโตรเลียมครับทบทวนไฮโดรคาร์บอนโฟกัสที่ 2 เรื่องล่างนะครับคือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงพยายามดูว่าปัจจุบันนี้มีน้ำมันอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะครับแล้วก็พวกโพลิเมอร์พลาสติกความรู้รอบตัวต่างๆนะครับสุดท้ายครับผมก็คือเรื่องของอะตอมนะครับอะตอมเนี่ยให้โฟกัสที่ 2 เรื่องแรกเพราะ 2 เรื่องนี้ออกข้อสอบทุกปีนะครับคือสัญลักษณ์นิวเคลียร์การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับส่วนบทสุดท้ายนะครับหัวข้อสุดท้ายแบบจลอะตอมนั้นอันนี้คือเป็นของแถมนะครับถ้ามีเวลาไปเก็บก็ดีครับเพราะว่าข้อสอบหลังๆเริ่มที่จะมาแตะเนื้อหาที่ advance มากขึ้นในส่วนนี้นะครับถัดจากนี้นะครับพี่จะได้นำเอาข้อสอบนะครับของแต่ละบทเลยครับชีวโมเลกุลปิโตรเลียมแล้วก็อะตอมนะครับมาให้น้องดูแนวตัวอย่างข้อสอบว่าในส่วนของข้อสอบ O-NET เวลาที่เขาออกจริงๆแล้วข้อสอบออกอย่างไรนะครับงั้นเรามาพบกับข้อแรกกันเลยนะครับข้อแรกนี้นะครับพี่ได้เอาข้อสอบ O-NET จริงๆมานะครับมาจากเรื่องสารชีวโมเลกุลนะครับน้องลองดูโจทย์เล่นๆกันดีกว่าครับว่าน้องๆสามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้หรือเปล่านะครับข้อนี้ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับแน่นอนครับว่าข้อนี้มีทั้งหมด4 choice นะครับลองพิจารณาดีกว่าครับว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับหลักการทำโจทย์ลักษณะข้อใดถูกต้องนี้นะครับหน้าที่ของน้องคือเป็นไงครับจับผิดครับผมน้องต้องพยายามดูว่า choice 1 choice 2 choice 3 choice 4ที่โจทย์ให้มาเนี่ยอันไหนมีคำพูดที่มันผิดแน่ๆเลยครับผมครับ ข้อไหนผิดแน่ๆครับข้อ1ครับผมถูกต้อง ข้อ1บอกว่าการทำสบู่นิยมนำไขมันที่ได้จากพืชหรือสัตว์มาต้มกับกรดประการที่1ครับผมพวกเราจำกันได้ไหมครับว่าในการที่น้องจะทำสบู่นั้นนะครับเราทำมาจากปยาอะไรครับสบู่แน่นอนครับสบู่จะเกิดจากสารตั้งต้นที่เป็นไขมันไขมันน้ำมันน้องจะมาจากพืชก็ได้จากสัตว์ก็ได้ทำปฏิกิริยาอะไรพอจำได้ไหมครับเบสถูกต้องครับผมนะครับทำปฏิกิริยากับเบสจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นสบู่ครับผมนี่คือสมการในการทำสบู่นะครับสบู่คือเอาไขมันน้ำมันมาทำปฏิกิริยากับเบสแล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่นะครับข้อ1ผิดตรงที่ว่าข้อสอบใช้คำว่านำมาทำปฏิกิริยากับกรดครับผมไม่ถูกต้องที่ถูกต้องจะต้องเป็นเบสฉะนั้นข้อ1นี้ไม่ถูกต้องพี่ตัดทิ้งไปแล้วข้อแรกไม่งงใช่ไหมครับพวกเราพอจำกันได้ไหมครับว่าปฏิกิริยาในการสร้างสบู่โดยการเอาไขมัน ทำปฏิกิริยากับเบสปฏิกิริยานี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ saponification ถูกต้องนะครับเรียกว่า saponification ครับผมอันนี้ปฏิกิริยานี้เคยออกข้อสอบนะครับข้อสอบเคยถามว่าปฏิกิริยานี้มีชื่อว่าอะไรนะครับเรียกว่า saponification โอเคนะครับถัดมาดูต่อที่ข้อ2ครับผมข้อ2บอกว่าสบู่สมุนไพรแชมพูสระผมและโลชั่นต่างมีส่วนผสมที่มาจากไขมันทั้งสิ้นคำพูดนี้ถูกต้องไหมครับไม่ถูกครับผมไม่ถูกตรงไหนครับ ถูกต้องครับผมแชมพูครับผมแน่นอนว่าสบู่เนี่ยองค์ประกอบของสบู่ยังไงก็ต้องมาจากไขมันครับผมแต่กรณีของแชมพูเนี่ยไม่ได้มีส่วนผสมมาจากไขมันนะครับมาจากสารประกอบไฮโดรคาร์บอนตัวอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อ2ยังไม่ถูกต้องไหนมาดูข้อ3พร้อมกันครับผมบอกว่าไนโตรซามีนใช้ใส่ อาหารเนื้อสัตว์เพื่อให้มีสีแดงคำพูดนี้ถูกต้องไหมครับถูกต้องเลยจริงๆแล้วนะครับเรื่องไนโตรซามีนเนี่ยอยู่ในหนังสือกระทรวงเลยครับถ้าน้องเปิดไปเนี่ยครับนะครับเรื่องสารเชื้อโมเลกุลมันจะมีกรอบเล็กๆในหนังสือนะครับน้องพูดเรื่องไนโตรซามีนอยู่ครับว่าเวลาที่แม่ค้าพ่อค้าสมองใสเขาต้องการทำให้เนื้อสัตว์นะครับมีสีแดงคงทนครับเขาจะใส่สิ่งที่เรียกว่าตาม choice ข้อ3นะครับไนโตรซามีนลงไปครับถ้าใส่เข้าไปแล้วนะมันจะสามารถคงสภาพเนื้อให้มีสีแดงเอาไว้ได้นะครับแต่ดูต่อครับเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเพราะเป็นสารก่อมะเร็งถูกต้องไหมครับถูกต้องเลยครับข้อ3นี่ perfect ถูกทุกอย่างเลยครับไนโตรซามีนแม้ว่าจะทำให้เนื้อมีสีแดงแต่ว่าเป็นสารก่อมะเร็ง พบกับข้อที่2นะครับสำหรับข้อสอบที่พี่ได้เตรียมมานะครับข้อที่2นี้นะครับเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมครับผมข้อที่2ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบที่เป็นลักษณะของการคำนวณนะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนั้นหลายปีนะครับข้อสอบจะมาโฟกัสในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับและในปีนี้นะครับข้อสอบได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับถ้าผสมน้ำมันเบนซินที่มีค่าออกเทนเท่ากับ80นะครับเข้ากับไอโซออกเทน pure ๆเลยนะครับบริสุทธิ์เลยด้วยอัตราส่วน3ต่อ1นะครับโจทย์ถามว่าจะทำให้ได้น้ำมันเบนซินที่มีค่าออกเทนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่และข้อสอบก็มี choice ให้ในการตอบนะครับน้องดูง่ายๆครับผม น้องมีน้ำมันที่มีเลขออกเทนเป็น 80นะครับแล้วน้องใส่ไอโซออกเทนลงไปครับผมโดย common sense ง่ายๆครับการที่น้องใส่ไอโซออกเทนลงไปไอโซออกเทนเนี่ยเป็นตัวที่ดีหรือว่าเป็นตัวที่ไม่ดีในแง่ของน้ำมันครับดีถูกไหมเพราะไอโซออกเทนเป็นเชื้อเพลิงที่มีเลขออกเทนเป็นเท่าไหร่ครับ100ถูกต้องไหมครับเป็นเชื้อเพลิงที่มีเลขออกเทนเป็น100เพราะฉะนั้นถ้าน้องมี80แล้วน้องใส่ไอโซออกเทนเข้าไปช่วยเพิ่มครับผมแน่นอนว่ามันต้องเกิน80ถูกต้องไหมครับน้องลองมอง choice ผ่านๆครับข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ทุก choice เกิน80หมดเลยแสดงว่าตัด choice ไม่ได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดมันมี choice ไหนที่ต่ำกว่า80น้องต้องกาผิดทันทีเพราะว่าอะไรครับเพราะการที่น้องเติมไอโซออกเทนลงไปเป็นการเพิ่มเลขออกเทนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูดีกว่าครับผมว่า ข้อนี้ถ้าจะคำนวณเราจะคำนวณยังไงครับผมนะหลักการของการหาเลขออกเทนพวกเราพอจำกันได้ไหมครับว่าคืออะไรขอทวนสักนิดนึงครับถ้าน้องมีน้ำมันที่มีเลขออกเทนเป็น91ความหมายคืออะไรครับผม ความหมายคือน้ำมันที่มีเลขออกเทนเป็น91จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับอะไรครับเทียบเท่ากับน้ำมัน 91% 91% คืออะไรคือ91ส่วน100ถูกไหมครับ91เป็นแทนไอโซออกเทนถูกไหมครับ100แทนเลยครับปริมาณน้ำมันทั้งหมดเพราะฉะนั้นง่ายๆครับผมถ้าน้องอยากได้เลขออกเทนก็คือน้องทำอะไรครับทำปริมาณของไอโซออกเทนของน้องให้อยู่ในรูปของครับเปอร์เซ็นต์ถูกไหมถ้าน้องได้ว่าออก 91% ปริมาณของไอโซออกเทนเป็นปริมาณ 90% บัดนั้นน้องจะได้เลขออกเทนออกมาถูกต้องไหมครับเพราะหลักการตรงนี้ง่ายนิดเดียวครับทำในลักษณะเดียวกันกับที่พี่สอนทางด้านซ้ายนี้นะครับก็คือ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับผมทำให้เปอร์เซ็นต์นะ อันดับที่1พี่ดูนะครับน้องผสมด้วยอัตราส่วน3ต่อ1ใช่ไหมครับแสดงว่าปริมาณทั้งหมดน้องได้เท่าไหร่ครับ3บวก1นี่คือทั้งหมดถูกไหมทั้งหมด ปริมาณทั้งหมดที่รวมกันเป็น 4 ถูกไหมครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าน้องต้องการหาเลขออกเทนน้องต้องปรับให้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ ถ้าทั้งหมดเป็น 4 อย่างนี้ไม่ใช่เลขออกเทนถูกไหม ทางเดียวที่น้องจะได้ทั้งหมดนะครับออกมาเป็นเลขออกเทนเลย คือน้องต้องปรับเลขตัวนี้ให้กลายเป็น 100 ถูกต้องไหมครับ น้องต้องปรับเลข 4 ตัวนี้ให้เป็น 100 แล้วค่อยมาหานะครับ หาปริมาณไอโซออกเทน ไม่งงนะครับ ถามเล่นๆครับผม 4 ทำยังไงให้กลายเป็น 100 ครับ อย่าตอบว่าบวก 96 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ คูณเลยครับ 25 ถูกต้องนะครับ มันต้องมาจากการคูณนะครับผม คูณ 25 เป็น 100 พี่ก็คูณ 25 ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็คูณ 25 อันนี้ก็คูณเท่าไหร่ครับ 25 ครับผม พอคูณ 25 ปุ๊บ พี่จะได้อะไรออกมาครับผม พี่จะได้ปริมาณของน้ำมันตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 75 ถูกไหมครับ 75 ต่อด้วยเท่าไหร่ครับ1คูณ25 ได้ 25 และแน่นอนมันรวมกันกลายเป็น 100 พอเป็น 100 ปุ๊บพี่สบายใจแล้วถูกไหมครับ เพราะมันออกมาในรูปของเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว ถูกต้องไหม ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือว่าหาปริมาณของไอโซออกเทนให้ได้โอ้พี่ไอโซออกเทนเนี่ยมี 25 ใช่ไหมครับ มี 25 ไอโซออกเทนมี 25 ตอบเลขออกเทนเป็น 25หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ไซที่ไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะมันมีไอโซออกเทนแฝงอยู่ในนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม เพราะน้ำมันตัวนี้มันไม่ได้มีแต่น้ำมันเฉยๆครับผม มันมีไอโซออกเทนแฝงอยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นเอา 25 มาตอบไม่ได้ครับ น้องต้องหาปริมาณของอะไรครับไอโซออกเทนที่แฝงอยู่ในส่วน 75 ตัวนี้ ไม่งงใช่ไหมครับ อ่ะ เราต้องมาตีความพร้อมกันครับผม น้องมีรู้ว่าน้ำมันตัวนี้มีเลขออกเทนเป็น 80 ใช่ไหมครับ มีเลขออกเทน 80 พี่บอกโอ้หมูหมูใช่ไหมหมูหมูทำไงดีครับ เทียบแบบไตรยางศ์ถูกไหม น้ำมันที่มีเลขออกเทนเป็น 80 หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดน้องมีน้ำมัน 80 ในที่นี้ก็แทน 80%ใช่ไหม ถ้าน้องมีน้ำมัน 100 ส่วน น้องจะมีไอโซออกเทนเท่าไหร่ครับ ถ้าน้องมีน้ำมัน 100 ส่วน น้องจะมีเลขออกเทนทั้งหมด 80 ถูกไหมครับ อันนี้เป็นไปตามนิยามของ 80%ถูกต้องไหม น้ำมัน 100 ส่วนมีไอโซออกเทนอยู่ 80 แต่ว่าคราวนี้น้องมีอยู่8น้องมีอยู่ 100 หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ถูกไหมน้องมีอยู่ 75 ถูกต้องไหมครับ ก็เทียบแบบตางต่อเลยครับว่าถ้าน้ำมัน 100 มีไอโซออกเทนอยู่ 80 แต่น้ำมันจริงๆ เรามีแค่ 75 เทียบต่อเลยครับ เราก็บอกต่อว่าถ้าเกิดมีน้ำมัน 75 เราจะมีไอโซออกเทนอยู่เท่าไหร่ถูกไหมครับ ก็เทียบแบบตัวอย่างครับผม ถูกไหมทำไงครับ เอาขวาหารซ้ายคูณล่างใช่ไหมก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ออกมาเป็น 80 ใช่ไหมครับ หารด้วย 100 แล้วคูณด้วยเท่าไหร่ครับ 75 ครับผม ใช่ไหมอันนี้พี่ก็แอบเทียบเป็นตัวอย่างออกมานะครับ อันนี้น้องได้ไอโซออกเทนออกมาเท่าไหร่ครับ 80 หาร 100 คูณ 75 มันเลขง่ายถูกปะ ถูกไหม0ตัด0นะครับน้องจะได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาเท่ากับ 60 ครับผม 60 ครับจบแล้วครับผมจบแล้วนะครับ ถามง่ายๆครับผมตอนนี้ ไอโซออกเทนของน้องมีอยู่เท่าไหร่ครับอันดับที่ 1 มี 25 ตรงนี้ไปแล้วถูกไหม นี่ไง 25 ตรงนี้ไปแล้วถัดมาไอโซออกเทนที่แฝงอยู่ตรงนี้น้องหามาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ 60 สรุปแล้วไอโซออกเทนมีรวมเท่าไหร่ครับ 60 บวก 25 ได้ 85 ครับผม จบครับผมเนื่องจากว่าอัตราสุดท้ายน้องเป็น 100 เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมด 85% ดังนั้นเลขออกเทนต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยครับ 85 ด้วยครับผม 85 คือคำตอบครับผม ตามทันไหมครับหลักการง่ายๆนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดน้องต้องการหาเลขออกเทนคือทำให้มันอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นน่ะเอาไปตอบได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเคสนี้ถ้าทั้งหมด 100 มันจะมีไอโซออกเทนรวมอยู่ทั้งหมด 85 ไม่งงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคำตอบก็คือ 85 ครับผม โอเคนะครับจะเห็นไหมครับว่าข้อสอบแนวการคำนวณตรงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับถ้าเกิดน้องหมั่นทบทวนแล้วก็ดูซ้ำๆนะครับตรงนี้น้องสามารถจะเก็บข้อสอบ O-NET เรื่องผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมได้อย่างแน่นอนครับผม แล้วก็มาถึงข้อที่ 3 กันแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 3 และเป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องที่พี่มาฝากครับเป็นข้อสอบ O-NET เกี่ยวกับเรื่องของอะตอมนะครับอะตอมเนี่ยเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบทุกปีและออกซ้ำๆเพราะฉะนั้นน้องๆตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีๆนะครับผมข้อนี้บอกว่าพิจารณาคำอธิบายต่อไปนี้ครับเขามีกอไก่ขอไข่คอควายงองูมาให้นะครับแล้วเขาถามว่าข้อใดอธิบายสัญลักษณ์นิวเคลียร์ได้ถูกต้องโดยวางเป็น choice มาครับข้อ 1 คือกอถูกขอถูกข้อ 2 บอกกอไก่ถูกคอควายถูกข้อ 3 บอกขอไข่ถูกงองูถูกข้อ 4 บอกคอควายถูกงองูถูกลักษณะการทำโจทย์อย่างนี้นะครับก็แน่นอนครับน้องจะต้องมาเช็คกอไก่ขอไข่คอควายงองูกันซะก่อนนะครับ โอเคเพื่อเป็นการทบทวนนะครับจริงพี่พูดแต่ตอนเริ่มต้นแล้วเนาะอีกสักทีแล้วกันครับผมในส่วนของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับลักษณะของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับจะมีหน้าตากว้างๆเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับโดยที่ x คือสัญลักษณ์ธาตุยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ H ตัวนี้ก็เปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ธาตุ X ตัวนี้ถูกต้องไหมครับถัดมาครับตัว Z พอจำกันได้ไหมครับว่า Z คืออะไรครับ Z คือเลขอะตอมซึ่งแทนจำนวนของโปรตอนถูกต้องไหมครับถัดมา A ครับผม A คืออะไรครับ A คือเลขมวลครับผมซึ่งจะแทนจำนวนโปรตอนรวมกับนิวตรอน นะครับแทนจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอนอิเล็กตรอนล่ะครับถูกต้องอิเล็กตรอนส่วนใหญ่จะเท่ากับโปรตอนครับแต่ถ้าเกิดน้องมีประจุบวกลบตรงนี้อิเล็กตรอนอาจจะมีการขยับไปได้ถูกต้องไหมเรามาดูทีละส่วนเลยครับผมข้อที่1ครับผมบอกว่าโครงสร้างตัวนี้ใช่ไหมโจทย์บอกมีจำนวนโปรตอนเท่ากับตัวนี้เรามาดูครับวิธีการหาจำนวนโปรตอนหาจากอะไรครับเลขซ้ายล่างถูกต้องไหมก็คือตัวนี้ครับผมโปรตอนของตัวนี้มีอยู่1ตัว ถูกต้องไหมครับถัดมาครับผมโปรตอนของตัวนี้มีเท่าไหร่ครับ1ตัวเหมือนกันถูกต้องไหมครับเรามองที่เลขซ้ายล่างจะเห็นว่าอะไรครับจะเห็นว่าตัวนี้โปรตอนก็เป็น1ตัวนี้โปรตอนก็เป็น1โจทย์กอไก่บอกว่าอะไรครับเท่ากันถูกต้องเลยกอไก่ถูกต้องกอไก่ถูกต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะโปรตอนเท่ากันจริงๆพอกอไก่ถูกปุ๊บพี่เริ่มไปมอง choice ละหลายคนเวลาทำข้อสอบลักษณะนี้นะครับจะชอบไล่ไปจนจบแต่พี่บอกว่าไม่ต้องไล่จนจบเช็ค choice ก่อนเลยพอน้องรู้ว่ากอไก่ถูกแล้วถูกไหมครับเรามามองเลยครับ choice นี้มีกอไก่ เห็นไหมครับ choice 2ก็มีกอไก่ choice 3ไม่มีกอไก่พี่ตัดทิ้งก่อนเลย choice 4มีกอไก่แบบไม่มีพี่ตัดทิ้งก่อนเลย คิดภาพออกใช่ไหมแสดงว่าพี่หมายหัวแล้วว่า choice ที่ถูกเนี่ยไม่ข้อ1ก็ข้อ2เพราะมีกอไก่ ไม่งงครับขอไปต่อเลยครับมาเช็คที่ข้อขอไข่นะครับข้อขอไข่เขามีโครงสร้างฟอสฟอรัสกับโครงสร้างของ S ก็คือซัลเฟอร์โจทย์บอกว่ามีจำนวนตัวนี้นะครับมีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่าตัวนี้ฟังทีนะครับตัวนี้มีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่าตัวนี้หน้าที่ของน้องคืออะไรครับหานิวตรอนออกมาก่อนถูกไหมนะครับวิธีการหานิวตรอนทำไงครับจับบนลบล่างถูกไหมเพราะ2ตัวนี้คือผลรวมใช่ไหมครับตัวนี้คือโปรตอนถ้าน้องจับลบกันโปรตอนจะตัดกันสุดท้ายน้องจะได้นิวตรอนออกมาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจับบนลบล่างครับ31ลบ15ครับได้นิวตรอนออกมากี่ตัวครับ16ถูกต้องครับ16ถัดมาครับ32ลบ16ได้นิวตรอนออกมากี่ตัวครับ16เหมือนกันน้องจะเห็นว่าน้องได้นิวตรอนตัวนี้ก็16ตัวนี้ก็16มันเท่ากันถูกป่ะโจทย์มันไม่ได้น้อยกว่ากันตามที่ขอไข่บอกเพราะฉะนั้นข้อขอไข่เลยเป็นไงครับไม่ถูกครับผมขอไข่ไม่ถูก คิดภาพบอกใช่ไหมครับเพราะเนื่องจากว่านิวตรอนมันเท่ากันพอขอไข่ไม่ถูกปุ๊บพี่มอง choice ละ choice นี้ห้ามตอบเด็ดขาดถูกไหมเพราะมันมีขอไข่แสดงว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรทันทีครับข้อ2ถูกต้องมันบีบทันทีนะครับว่า choice เดียวที่เหลือจากการตัดคือข้อที่2ไม่งงใช่ไหมครับถัดมาขอเช็คเพื่อความชัวร์อีก2ข้อดีไหมครับแน่นอนว่าโดย sense เนี่ยข้อคอควายน่าจะถูกแล้วถูกไหมเพราะว่า choice มันบีบถูกไหมครับ คอควายพูดถึงโครงสร้าง O2 ลบตัวนี้ว่ามีอิเล็กตรอนเท่ากับ F ลบตัวนี้นะครับเรามาดูดีกว่าครับว่าอิเล็กตรอนของแต่ละข้อเนี่ยหาได้อย่างไรนะครับหาได้อย่างไรเรามาดูทีละตัวครับผมนะครับ ปกติแล้วอิเล็กตรอนจะเท่ากับโปรตอนถูกต้องไหมครับเช่นเคสนี้มันน่าจะเป็นเลขครับเลข8ถูกต้องไหมครับอิเล็กตรอนน่าจะเป็นเลข8แต่ข้อนี้น้องต้องไม่ลืมว่ามันมีประจุ2ลบขึ้นมา2ลบที่เพิ่มขึ้นมาแสดงว่าลบมันเยอะกว่าปกติถูกไหมครับนะการที่มันเยอะกว่าปกติมันเลยมาโชว์ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนมันต้องเยอะกว่า8ก็เป็นเท่าไหร่ครับ10ครับผมได้10ไม่งงนะครับถัดมามาดูฝั่งขวามาครับฝั่งขวาเนี่ยโปรตอนมีอยู่9แสดงอิเล็กตรอนน่าจะเป็น9แต่อะไรครับมันมีลบโชว์มาอยู่ข้างหน้าตัวนี้ลบตัวนี้บ่งบอกว่าอะไรครับมีอิเล็กตรอนเยอะเกินก็บวกเพิ่มเข้าไปเลยครับเป็นเท่าไหร่ครับ10จะเห็นว่าเลยครับจะเห็นว่าอิเล็กตรอนของ2ตัวนี้ คนนี้ก็มี10คนนี้ก็มีเท่าไหร่ครับ10จะเห็นว่าเท่ากันถูกต้องจริงๆเนี่ยคอควายถูกต้อง คิดภาพออกนะครับพอควายถูกปุ๊บก็ confirm เลยว่าตอบข้อ2แน่นอน ไม่งงนะครับ ขอมาดูข้ององูอีกสักข้อครับเพื่อเป็นการเช็ค choice ให้ชัวร์ๆเลยครับแต่แนวโน้มเรารู้แล้วว่างองูน่าจะเป็นไงครับน่าจะผิดถูกป่ะน่าจะผิดนะครับงองูบอกว่าโครงสร้างอลูมิเนียม 13 27 อย่างนี้นะครับมีจำนวนอนุภาคมูลฐานทั้งหมด 27 ตัวครับผมก่อนอื่นนะครับต้องมาดูก่อนครับว่าในอะตอมเนี่ย ข้อสอบใช้คำว่าจำนวนอนุภาคมูลฐานในอะตอมมีอนุภาคอะไรที่เป็นมูลฐานบ้างครับ3อย่างใช่ไหมมีโปรตอนมีอะไรครับอิเล็กตรอนและมีนิวตรอน ถูกต้องไหมครับอันนี้เราทราบแล้วว่านี่เป็นอนุภาคพื้นฐานหรือมูลฐานของอะตอมใช่ไหม ทำไงดีครับข้อนี้ก็ต้องหาให้จบถูกไหมว่าแต่ละตัวคืออะไรประการที่1น้องรู้ล่วงหน้าแล้วว่าโปรตอนมีอยู่เท่าไหร่ครับ13ถูกต้องไหมครับ13ก็เป็น13อิเล็กตรอนมีอยู่เท่าไหร่ครับในสภาวะนี้เป็นกลางใช่ไหมมันก็ต้องเท่ากันก็เป็นเท่าไหร่ด้วยครับ13ถัดมาตัวนิวตรอนนิวตรอนเนี่ยมาจากไหนครับจับบนลบล่างถูกไหมจะจับบนลบล่าง27ลบ13เท่าไหร่ครับ14ถูกต้องครับ14ตอน13นิวตรอน14โจทย์ถามว่าอนุภาคมูลฐานทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือจับอะไรครับจับบวกกันทั้งหมดเลยถูกไหมครับ13บวก13บวก14ได้เท่าไหร่ครับ40ถูกต้องไหมครับได้ออกมาเป็น40ครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้น้องเห็นทันทีว่างองูที่โจทย์บอกนั้นไม่ถูกครับผมเพราะงองูบอกว่า27ข้อนี้ก็ไม่ถูกครับเห็นว่าข้อนี้ confirm แน่นอนว่าข้อที่ถูกต้องคือข้ออะไรครับกอไก่กับข้อคอควาย อันนี้เคลียร์นะครับโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง3ข้อครับผมในส่วนของ trick ดีๆนะครับกับ O-Net เคมีนะครับแล้วแนวข้อสอบที่พี่มาฝากเอาไว้นะครับขอฝากสุดท้ายครับว่าการอ่านหนังสือที่ดีนะครับต้องโฟกัสให้ถูกต้องนะครับโดยที่เคมี O-Net นั้นให้โฟกัสที่3เรื่องครับคือสารชีวโมเลกุลผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและเรื่องของอะตอมตารางธาตุนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับพี่ก็ขออวยพรน้องๆทุกคนนะครับขออวยพรนะครับส่งกำลังใจให้น้องๆที่กำลังอ่านหนังสืออย่างเหน็ดเหนื่อยตอนนี้นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายในการสอบเข้ามหาลัยขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจนะครับที่จะต่อสู้แล้วก็ที่จะทบทวนบทเรียนสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับได้เป็นคุณหมอคุณวิศวะหรืออาชีพต่างๆที่น้องต้องการในอนาคตทุกประการนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝาก trick ดีๆกับเคมี O-Net เอาไว้นะครับและก็น้องอย่าลืมติดตาม trick ดีๆในวิชาอื่นชีวะเลขฟิสิกส์นะครับในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย